สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนทิชาโรจน์ขวัญเลขที่ ยี่สิบสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งโรงเรียน Math Pakphanang ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เรื่องเส้นขนานในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของคุณครูภักพิศาแทนสินค่ะ
ในการก่ออิฐสำหรับสร้างบ้านหรืออาคาร ช่างปูนจะใช้เอนขึงในแนวนอนหรือแนวดิ่ง เพื่อกำหนดแนวในการก่ออิฐ และตรวจสอบระดับทุก สามถึงห้า ชั้น เพื่อให้ได้ผนังที่แข็งแรงและสวยงาม การขึงเอนเพื่อกำหนดแนวในการก่ออิฐดังกล่าวนั้น ใช้พื้นฐานในเรื่องเส้นขนาน บทนิยามของเส้นขนานคือ เส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกัน ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน แล้วระยะห่างระหว่างเส้นตรงคู่นั้นจะเท่ากันเสมอ และในทางกลับกัน ถ้าเส้นตรงสองเส้นมีระยะห่างระหว่างเส้นตรงเท่ากันเสมอแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกัน เมื่อมีเส้นตรงเส้นหนึ่งมาตัดเส้นขนานคู่นั้น เรียกเส้นตรงเส้นนั้นว่าเส้นตัด นี่คือรูปเส้นขนาน ซี ดี อี เอฟ ค่ะ เราจะเรียกเส้นตรง เอ บี ว่าเส้นตัด มุมหนึ่ง มุมสอง เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด มุมสาม มุมสี่ เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ ส่วนมุมห้าและมุมหก เป็นมุมภายนอกบนข้างเดียวกันของเส้นตัด เช่นเดียวกับมุมเจ็ดและมุมแปดนะคะ เรียกว่ามุมภายนอกบนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ เราเรียกมุมหนึ่งและมุมสี่เป็นมุมแย้งภายใน มุมสาม มุมสอง เป็นมุมแย้งภายใน ส่วนมุมห้าและมุมแปดเป็นมุมแย้งภายนอก เช่นเดียวกับมุมเจ็ด มุมหก เป็นมุมแย้งภายนอกค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำโจทย์กันเลย เย้ค่ะ นี่คือโจทย์ข้อแรกนะคะ คำถามก็คือเส้นตรงแต่ละคู่ต่อไปนี้ขนานกันหรือไม่ สำหรับเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี นั้น จะดูว่าขนานกันหรือไม่ก็คือ นำหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบวกกับหกสิบสามจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ เพราะมุมภายในบนข้างเดียวกัน เมื่อบวกกันแล้วจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะสองนะคะ ก็ถามเหมือนกับข้อแรกเลย คือเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ขนานกันหรือไม่ ส่วนคำตอบก็หาได้เหมือนกับข้อแรกเลยค่ะ คือนำมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมาบวกกันค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บวกกับ สี่สิบเจ็ด ซึ่งคำตอบนั้นเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ด นั่นแปลว่า เส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ไม่ขนานกันค่ะ
ต่อกันที่โจทย์ข้อที่
สามเลยนะคะ โจทย์ข้อที่สาม จะมีเทคนิคการหาแตกต่างจากข้อหนึ่งและข้อสองค่ะ เพราะข้อนี้เราจะใช้ความเท่ากัน ของ มุมภายในมุมภายนอกบนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ มุมภายนอกบนข้างเดียวกันของเส้นตัด เก้าสิบเอ็ด องศา ส่วนมุมภายใน เก้าสิบ องศา นั่นแปลว่าเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ไม่ขนานกันข้อที่สี่เลยนะคะ
ต่อกันที่ค่ะ
การหาคำตอบของโจทย์ข้อที่สี่นั้นคือการนำ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และ หกสิบเก้า มาบวกกันค่ะ เพราะมุมสองมุมที่อยู่บนเส้นตรงนี้จะมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ซึ่งเมื่อนำ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และ หกสิบเก้า มาบวกกันแล้ว จะมีขนาดของมุมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดีค่ะ นั่นแสดงว่า เส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ขนานกันค่ะ
ข้อนี้เรา
จะมาหาค่าของ x กันค่ะ เมื่อเรา ดูจากสมบัติของเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้ว จะพบว่า มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเมื่อบวกกันแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ดังนั้นเราเขียนสมการได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเอ็ด บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อไปนะคะ เราจะย้ายข้างจาก หนึ่งร้อยเอ็ด เป็นลบหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ ดังนั้น x เท่ากับ เจ็ดสิบเก้า องศาค่ะ
หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
어딘가에 홀린 듯이 날 깨운 감각을 따라.